Honey sweetheart สวัสดีค่ะก่อนลูก อู้เบลลี่ นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ คือชีวิตประจำวันนะคะ ขึ้นไปรับน้องณลินหน้าปากซอยค่ะ วันนี้โรงเรียน มาตอน บ่าย 3:45 นาทีรถจอดหน้าปากซอยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะพาเดินบ้านแม่บ้านจะเดินลัดเขานี่ไปนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้แดดดี พาเดินลัดเขาไปค่ะ นี่คือทางเดินเลาะเขา ต้นบลูเบอร์รี่ แม่บ้านเอาต้นไลแลกมาปลูกตามทางเดิน ลัดเลาะขึ้นมาบนป่าเห็ด ป่าเห็ดขาเหลือง เห็ดผึ่งขาเหลือง แต่ยังทันได้มีเห็ดขึ้นนะคะ นี่แม่บ้านเดินขึ้นมาแล้ว เดินลัดขึ้นมา ทางเดินก็มีนะคะนั่นค่ะ นี่ ที่ณลินชอบเดินประจำ แต่แม่บ้านชอบเดินเลาะ ลัดเขานี่ขึ้นมาค่ะ นู่นนะปากซอยเดินแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ หมดถึง5 นาทีสมั้งถ้าเราเดินเร็วๆ แม่บ้านเดินมาถึงหน้าปากซอยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ รถโรงเรียนมาจอดตรงนี้ทุกวันค่ะ คล้ายๆเสียงฟ้าร้องเลย มาแล้วเสียงรถนักเรียนณลิน จอดที่บ้านหลังนั้นก่อนนะคะนะคะ สองเรา เพื่อนกัน บรรยากาศเริ่มร้อนทุกวันแล้วนะคะ summer จะเข้ามาแล้วนะคะ summer วันที่18นี่ค่ะ 18นี้ก็ summer แล้ว น้องณลินก็ปิดเรียนแล้วค่ะ อยู่บ้านกับแม่กินส้มตำทุกวันแหละทีนี้ ไรณลิน Fun day today น้องณลินสนุกสนานดู เอ้ยณลินหน่อย ณลินหน่อยก็ยังว่า ดูสนามหญ้า ดอกหญ้าพ่อบ้านยังทันได้มีเวลาตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้าพังเหมือนแม่บ้านว่า เพิ่นกำลังสั่งกำลังมาถึงบ้านตะกี้เนี่ย หน้ายาวเลยน้องณลินต้องลงมาเดินตรงนี้ โอ้ดอกไม้ริมรั้ว สวยแม่นบ่คะ ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้ว เอปลูกฮันนี่สวีดี ไปเลียสีแดงเริ่มบานแล้วค่ะแดงชมพู แดงชมพูโอ้ยวันนี้แดง วันนี้บานเต็มที่แล้วค่ะ บางต้นก็เริ่มบานแล้วค่ะสไปเลียของแม่บ้านเนี่ยค่ะ บนเขาก็จะประมาณนี้นะคะเวลาเพิ่นบานเห็นไหมคะสวยใช่ไหมล่ะ เรามาถึงบ้านกันแล้วนะคะเพื่อนๆสวัสดีตอนเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้จะพาเขาคั่วเฮ็ดยูเฮ็ดกินเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ
สวัสดี
จะย่างเนื้อสเต็กเตานอกบ้านแล้วก็ปลาโลกี ลวกผักบรอกโคลีอาหารเย็นแค่นี้จริงๆนะคะ ง่ายๆเดี๋ยวจะเอาเนื้อสเต็กนี่ออกไปย่าง เตานอกบ้านนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ บ้าน เปิดประตู เตานอกบ้านของแม่บ้านเนี่ยค่ะบาร์บีคิวนอกบ้านนะคะ ลมค่ะวันนี้ โอ้ลมวอยๆลมดีค่ะลมดีแน่ลมอีหลีลมอีหลอ อากาศเย็นหน่อยๆ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะย่างเนื้อสเต็ก บรรยากาศบรอกโคลี ปลาโลกีลงน้ำร้อนแล้วนะคะใช้ต้มเอา ถ้ามันสุกมันจะลอยตัวขึ้นมา mashed potato อยู่ข้างในนะคะเพื่อนๆค่ะ ลมค่ะแม่บ้านบ่ใครชอบกุก สเต็กนอกบ้านเท่าไรเวลามีลมค่ะ ถ้าได้เดี๋ยวแม่บ้านจะมากลับเนื้อสเต็กเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ ปิดเตาอีก8 นาทีก็เอาออกค่ะ ข้างละ8 นาทีค่ะ ข้างหนึ่ง8 นาทีข้างหนึ่ง8 นาทีก็คือสุกค่ะ ลมบ่อยๆอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ค่ะ ได้ค่ะเนื้อสเต็กของเรา
Talk about? What is TikTok about?
Stuff jumped on it. It's not. You watch. It's pretty similar to YouTube Shorts anyway. But
And since when am I gonna say the bad words or do the bad things?
yeah,
เรียบร้อยค่ะอาหารเย็นง่ายๆสไตล์แม่บ้านขอตัวไปนั่งกินอาหารเย็นก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ
Yeah, but I
อาหารเย็นสเต็กบรอกโคลีโปโลกิเรียบร้อยค่ะ ย่างสเต็กกินอาหารเย็นเรียบร้อยฝนลงเม็ดค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูกุหลาบโดนฝน กุหลาบโดนฝน พาน้องหมาออกมาเดิน บรรยากาศยามเย็น วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวย ริมรั้วของแม่ปาง ไฮเดรนเยียกำลัง ช่อดอก โอ้ย ไปก่อนค่ะ ว่าจะไปก็ยังไม่ไปเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝนลงเม็ด ฝนลงเม็ด